สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม อยู่กับผมช่องเจ้าสัวน้อยไร่อ้อยเช่นเคยนะฮะ วันนี้จะพามาดู คูโบต้าโอ้ย ยันมานะฮะ YANMAR เจ็ดสิบสองนะฮะ รถที่บ้าน นานได้ถ่ายทีนะครับ ไม่ค่อยได้ พอดีไม่ค่อยว่างฮะ เพิ่งออกมายังไม่ถึงเดือนครับคันนี้ วันนี้มาซ่อมอ้อยกันนะฮะ นี่ฮะ มันบ่เกิดพี่น้องนี่ นี่ ซ่อมตัวมันบ่เกิด น่าใช้อยู่นะฮะ รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ โอ้แรงพี่น้อง ท่านใดสนใจอยู่ จัดเลยฮะ แรงดีประหยัดด้วย โอ้มือเสียบ นี่นะฮะ อันนี้ อี เอฟ เจ็ดสองห้า ที นะครับ ตัว Smart Assist ระบบ Smart Assist ศูนย์ยังไม่มาติดตั้งให้เลยนะฮะ ศูนย์บอกรออีกประมาณ หนึ่งเดือน อันนี้รถออกมายังไม่ถึงเดือนเลยนะฮะ ที่แรกว่าจะเอาคูโบต้าครับผม แต่คูโบต้ารถใหม่ไม่มี ตัว เก้าห้า นะครับ เขาให้รอเอาตัวใหม่อย่างเดียวเลย คือ เก้าแปดศูนย์แปด นะครับ ก็เลยเอายันมามาใช้ก่อน เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 บอกมันเดี๋ยวเดี๋ยว เกี่ยว ลูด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 ครับ อันนี้เป็น น้องชายแฟนนะครับครับ แล้วก็น้องข้างบ้านเสียบกับ ญาติพี่น้องทางแฟนผมนะฮะ อันนี้เดี๋ยว <laughs> เอาจอบมาตามกบทีหลังนะฮะ อ้อยยัง ไม่ทันเกิดเลยฮะฝนเทกระหน่ำลงมาก่อน ดินมันเลยแน่นเกินอ้อยมันเลยไม่ค่อยเกิดนะครับ ก็ รับชมเอา เองนะครับพี่น้องพอดีก็ผมก็ พูดไม่ค่อยเก่งฮะบรรยายไม่ค่อยเก่ง ผมก็เอาเท่าที่ผมรู้นะครับ นู่นนะครับสามหกผม ฝนตกฮะไปวิ่งไหนไม่ได้ ก็เลยต้องจอดครับก็เลยขนพันอ้อยมาซ่อมดีกว่า ลูกมันอยู่บ้านถอดไปบ้าน เออ หลายคนอาจจะจำได้นะครับเสื้อเขียวนี่คือรถไถอีแท็กสามท่อนะครับ มงไอ้รถไถไอ้รถไถเองตอนนั้นเดือนเดียวเอง เดือนเดียวเองคนดูเป็นหมื่นอ่ะ ไอ้รถไถสามท่อ
ไม่แล้วทั้งนั่งขับแล้ว
ปิดตำนานแล้วบ่
ทั้งน้ำขับนั่งขับแล้วหนึ่ง
บ่
เอาตัวว่ะ
อันนี้ เครื่องปลูกนี่อาจจะดูเล็กๆหน่อยนะครับ มันไม่ใช่เครื่องปลูกรถใหญ่มันเป็นเครื่องปลูกรถ ไอ้คูโบต้าห้าสิบแรงลาก เขาให้มา
มันเลย
อ้าวตรงนี้ทำไมมันไม่วางไปเลย อาจจะไม่มีช็อตเด็ดให้ดูนะครับ พี่ๆน้องๆทุกท่าน อันนี้อาจจะรถไถอาจจะไม่ค่อยได้ออกแรงเท่าไหร่นะฮะมันมีงาน ดันนากับงานไถนาอยู่นะครับ ยังไม่ได้ไปเก็บให้เขาเลย พอดีงานที่ไปทำมาแล้วก็ไม่ได้ถ่ายครับพอดีไม่ได้ถือโทรศัพท์ไปก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ชมไว้ วันหน้าครับ แบบ ออกแรงเยอะๆถึงจะมันครับอันนี้ไม่ค่อยมันเท่าไหร่ สำหรับท่านใดที่สนใจรถ ไถยันมานะครับ สอบถามได้นะครับ หรือไม่ก็ โทรถามนะครับ ไทยรัฐการเกษตรนะครับ คันนี้ซื้อมาจาก อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ไทยรัฐการเกษตรออกง่ายมากครับ เซลล์ใจดีด้วย เป็นกันเอง รถมีให้ทดลองทุกรุ่นครับ ท่านใดสนใจก็ โทรมาสอบถามได้ครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สี่ หนึ่ง เก้า แปด หก สาม ชื่อแบงค์ครับ หรือ ที่เพจไทยรัฐการเกษตรก็ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ติดตามกัน คลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ